สบายดีพ่อพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขคน สวัสดีค่ะ สายป่าน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ลูกยังมีกำลังไปเที่ยวหาป้านกกับแม่แอปเปิ้ลค่ะ
อ๋อ แม่ชื่อแอปเปิลเหรอ
ใช่
อ๋อ ลูกชื่อยองยี อ๋อ จังเป็นมือหนึ่งเป็นพันชื่อ มึงยา มึงขึ้นนี่ซื้อแตงโมมื้อนี้ซื้อยองงีล่ะ ซื้อไว้แท้คือเปลี่ยนไว้แท้ซื้อก็ได้ สบายดียามเช้าพี่น้อง เดินทางอีกคือเก่าเนาะสองแม่ลูก บาย นั่งรถเมล์ไปหาพี่นกเนาะ พี่นกว่า สิพาไปย่างตลาดเยาวราชเนาะ เยาวราช
บอก บอกใครด้วยนะคะแม่บ้านหนูชื่อยังงี้
อ๋อหนูชื่อยองงี
ใช่ค่ะแม่แอปเปิ้ล
ป่าลุงชื่อ สายป่านชื่อยองงีเด้อจ้า แม่ชื่อแอปเปิลค่ะ ลูกตั้งให้ ไป
ยังงี้ตั้งชื่อว่า
นั่งรถเมล์พี่น้อง ไปลงอนุสาวรีย์
แม่บันชื่อว่าแม่แอปเปิ้ลค่ะ
อนุสาวรีย์ สาวรีย์เหรอ
ยังงี้ตั้งให้แล้วยังงี้ก็ตั้งเอง
ค่ะ แซ่บด้วยนี่
ยังงี้ตั้งเองค่ะ
แต่ว่าเราสินั่งรถ
ยังงี้อ่ะ
ยังงีตั้งเอง
ใช่
อ๋อ
ยังงี้วันนี้ยังงี้จะพา
ไก่ทอดห้าบาท
แม่แอปเปิ้ลไปเที่ยวกับป้านุกนะคะ
ค่ะ นี่ย่างมานี่แป๊บเดียวก็ เป็นหม่อง รอรถเมล์ รอรถเมล์หนึ่งศูนย์สี่ เอ้ยหนึ่งสี่ศูนย์
อ่า
ไปลงอนุสาวรีย์จ้ะ
แม่ คุณแม่แอปเปิ้ล
หนึ่งศูนย์ห้า
คุณแม่แอปเปิ้ลนั่งอยู่
รอรถก่อน เอ๊ะรถมาพอดีลูกไป หนึ่งสี่ศูนย์มาพอดีเลย <laughs> อนุสาวรีย์ชัย
รถเมล์มาแล้ว
ไปค่ะ ขึ้นค่ะ <laughs> นั่งตรงไหนดี นี่มานั่งตรงนี้ค่ะ ไป อ้าว <laughs> เยอะ ไปนั่งลงค่ะ เออ เก่งมาก
สถานีต่อไป วัดศรีหลุย
ย่างออกมากับรถออกพอดีเนาะพี่น้อง เย็นวะ แม่ก็เขาก็ได้ทาปากทาแป้ง <laughs> ลง มาฮอดแล้วพี่น้อง ม่วนบ่ ม่วนเด้อเมื่อยเดี๋ยวสิพาลูกหากินข้าวก่อนเนาะ กินอิหยังดีลูก กินบ่หมี่ หรือว่ากินหมูปิ้งเนาะกินบ่หมูปิ้ง หมูทอด
กินมี
กินผัดหมี่บ่ ผัดหมี่ผัดหมี่
กินมี
เอาตัวไหนเอาตัวนี้บ่
มี
ตัวนี้บ่ อันนี้กล่องหนึ่งจ้า บ่มีบ่อนนั่งแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาเอาอันนี้ก่อน เอาหมูหมูทอดก่อน <laughs>
กินมะขาม
ฮะ กินมะขาม
ไข่มิ้นกินมะขามอ่ะ
จะเหม็นกินมะขาม กล่องละเก้าบาท เบิกเอาเอาหมูทอดก่อน
กิน
ห้าไม้สี่สิบห้า
ไข่มิ้น กิน ไข่มิ้น กินมะขาม
จะมินกินมะขาม อะไรนะ เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่จ๊ะ ได้เดี๋ยวเราไปหาบอดกิน พี่นุกกำลังมาเนาะพี่น้อง ไป
ไม่ได้ได้สวย
ฮะ รถสวยๆฮอดอนุสาวรีย์ โอ้ บ่ได้มาอนุสาวรีย์หลายปีเนาะพี่น้อง มันมีบ่อนนั่งนะบัดนี้ ปานนะพี่ลูก พี่มานั่งอยู่พี่ผู้ไปนั่งอยู่ผู้ปะ เย้บ่อนนั่ง
ไอ้จักริม
เอ้ยกินข้าวก่อน เนี่ยไปเดี๋ยวแม่พานั่ง นี่มีที่มีที่นั่งเล่นอยู่ นี่ไง นี่
มา
อะ
ก็หามันมีโตะ
จะสิไปนั่งโต๊ะบ่
เออ
บ่มันร้อนมานั่งพี่แหละ มันแดด มา มาไม่กินมีเจ้านี่
มันบ่มีโตะ
เออบ่มีโต๊ะก็กินได้ดอก
เห็นบอกมันสิตืดแบบนี้
เออบ่ตูดดอกเอากระเป๋าออกมา เออ
เห็นบอกมันสิตืด
เอาเอาเอามีเจ้านี่เอา
กิน นี่แล้วยังไปซื้อไอศครีมนะ
อืม เดี๋ยวแม่ซื้อให้ดอก
เขาซื้อทางนี้ค่ะวะ
อืมทางนี้ก็ได้ทางนั้นก็ได้เอาเอามีจ้ะ จับเอาโลดจับถือจะสิ จับถือขึ้นไปสิ เออแล้วก็ใส่ปากโลด นั่นแหละ แซ่บอยู่บ่ ถือเอาถือเอา มันสิเปื้อนเออ แล้วแล้วพี่น้อง
ซื้อไอติมค่ะ
เอาไอติมบ่ มันแม่นซะบ่ มันเป็นน้ำ
อันนี้
ช็อปครีมไข่มุก เอา <laughs> เอาช็อป ช็อปครีมไข่มุกจ้ะ เด็กจ้ะ จ้ะ มันไม่ใช่ไอศครีมจ้ะมันเป็นอันนี้
มีเดียนมีเงิน นะ
อืม โอ้น่ากินจัง เดี๋ยวแม่ชิมหน่อย แม่ชิมหน่อย
รอข้าว
ป้าป้าก้นติดอ่ะ ไหนแม่ชิมหน่อยว่าบ่แม่สิตักเอาซื่อๆ มันเป็นยังไงเนี่ย อืม อร่อยจังเลย อืม เอากินให้หมด กินเร็วๆเอานี่กัดเอาโหลดนี่ จะหน่อยผ้าแม่สิผ้าย่างหน่อยได้ เอา บ่กินบ่ <laughs> อือหืออร่อยจังข้าว
มันดะ เหยียบดอยแม่มันกัดเหยียบดอยเอามากินขึ้นดีกว่า
อือหือ อร่อยไหม ไปพี่นกขาอยู่เบื้องนะผู้พี่นก อ่ะพี่นกมาขึ้นรถไฟอันนี้พี่ มาขึ้นสะพาน นี่ขึ้นบันไดเดือน ไป เบิ้งได้แม่จับมือ หัว จากอีหยังโตอีหยังบาดนี่เอา ไป อนุสาวรีย์ชัย นั่งถ่าพี่เราอยู่นี่เนาะ พอดีมันมีบอนนั่งพอดี ป้ายเออ ป้ามันเป็นวงเวียนออก ให้มาลกเปิดไฟ <laughs> โอ้ โอ้ป่าอยู่เบื้องนะพูไป โอ้ยพี่น้องรถชนกัน ขึ้นมาสะพานนะ แท็กซี่กับอันนี้กับรถเมล์ โอ้ยรถติดเยอะยกใหญ่เดี๋ยวได้นี่ รถคันดำกับส้นคือกันอีกว่าจาก รถตำรวจก็อยู่ทางหน้า โอ้ ไป ไป ตอนนี้เจอพี่นุกแล้วเนาะไปสายปัน ยัง กินข้าวซื้ออันนี้ ถ้าหาบาทจักอีหยัง แต่ว่าแซ่บอยู่ได้เนาะ โอ้ไปเฮ็ดขายอยู่ลาวจนสิขายดี มันคืออะไร <laughs> ถ้าหาบาทนึงก็กินนะ เด็กน้อยมักกินนี่ รถติดขนาดเนาะพี่น้องโยโนะ โยโนะสวัสดี รถหลาย คนหลาย เบิ่ง ตึกขึ้นใหม่บักหลายหนึ่งเนาะ แต่ตึกสูงเลยแถวนี้แถวนี้ ตอนตะกี้บ่มีตึกสูงปานนี้เด้อ ตอนข้อยมาตอน เออย่างกับปะ สายป่าน <laughs> มา เอาสายป่านใส่เลยของแม่ค่ะ วิ่ง <laughs> ไป เสร็จแล้วค่ะ ดีใจเอาซะ อย่างดีๆที่ลูก ไหม ไวมากเนาะ สนุกไหม วันนี้พากันสิไปย่าง เยาวราช บายค่ะ โอ้โห นั่งรถไฟมาต่อเดียวเนาะพี่น้อง คนหลายขนาดเนาะ แอร์ มาแอร์แอร์พอร์ต <laughs> แอร์พอร์ตลิง <laughs> โอ้โหการมวนหลาย โอ้ยอยู่นี่สบายเว้ยมีธนาคาร อยู่ในอันนี้เลย ธนาคารกสิกร ว้าพี่น้อง มีแต่ตึกสูงๆ ถ่ารถไฟ ประตูน้ำพี่น้อง
ตึกสีใสรุ้งอ่ะ
บ่อนเฮามาบางมื้อนั้นเนาะ
ป้านุกดูสิตึกสีใสรุ้ง
นั่งรถไฟมาแต่บางนา
เฮ้
ไกลเติบได้มานี่ประตูน้ำ
ยตึกสีใสรุ้งอ่ะ
มาไกลๆอนุสาวรีย์นะ
สูงเป็นสูงตึกสีใสรุ้ง
ถึงแล้วนะ แล้ว เดี๋ยวหยุดก่อน ไปหยอดเบิ่ง หยอดเบิ่ง หยอดค่ะหยอดลงนี้นี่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  หยอดลง ไป เออ <laughs> ดีใจ ได้หยอดเหรียญ ปานมาทางนี้ดู ทางนี้ไป ม่วนได้ ใช่ได้ออกมาข้างนอกได้อารมณ์ดี เอ้ย เอ้ยม่วนวะลูก <laughs> ระวังนะลูก อืม เบิ่งพี่น้องตึก ป้า เรียนกันเป็นแถวเลย ซ้ำ อิหยัง คักขนาด โอ้ใส่บ้านไปแล้วผู้ ปาน รอแม่ก่อน ไป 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 จับเรา จับเราจับเรา <laughs> เดินค่ะเร็วๆค่ะ เก่งค่ะ อือหือ โอ้โห ม่วนเบิดใจไปแต่ได้ไป เดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังสิได้ ไปย่างเด็ด มา ตึกพี่นก มาห้องพี่นก ไป นั่งมอเตอร์ไซค์ ขึ้นจ้า ยับเข่าลูก ยับเข่ายับเข่า เออ มากระเป๋าถอดก่อน